เผยชีวิตใหม่ของคุณแม่คนางค์ เรียกได้ว่ารุ่นพ่อของเราอาจจะรู้จักคนนี้แน่นอนสำหรับคนางค์ ดำรงหัดเกิดเมื่อ สองห้าศูนย์สอง ปัจจุบันอายุ หกสิบสอง ปี สำหรับคนางค์ ดำรงหัด ชื่อเล่น นาง เป็นนักแสดงชาวไทย เริ่มเข้าวงการเมื่อปี พ.ศ. สองห้าสองศูนย์ เป็นตัวประกอบภาพยนตร์เรื่องล่า และมีละครเรื่องแรกคือ บ้านโลกี และจากนั้นก็มีผลงานอีกมากมาย อาทิ นี่รัก เงามฤตยู ระเบียงรัก มายาตะวัน ดั่งสวรรค์สาป หมอลำซัมเมอร์ ลูกไม้หลากสี ดาวเปื้อนดิน และเรือนพยอมเป็นต้น ด้านชีวิตส่วนตัวสมรสกับ มาตยาวงศ์ อมาตกุล อดีตอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายพาณิชย์ ประจำกรุงย่างกุ้ง ประเทศพม่า มีบุตรชายชื่อ องค์อนันต์ อมาตยกุล ปัจจุบันยังคงรับงานแสดงอยู่เรื่อยๆ ส่วนใหญ่เล่นกับช่องเจ็ด ผลงานล่าสุดคือเรื่องเรือนพยอม รับบทเป็นคุณย่ามะลิ และก่อนหน้านี้ ชมพู่พูดว่ามีต้นแบบดาราอาวุโสที่เวลามาออกกองจะซื้ออาหารการกินมาให้คนในกองเยอะมาก และฐานะดีมากแต่ยังมาทำงาน เพราะอยากมีกิจกรรมพบปะพี่น้องไม่ถือตัว ชมพู่เลยเห็นว่าเป็นต้นแบบแล้วเองก็ชอบซื้อของมาฝากทีมงานเยอะๆเหมือนกัน ทำสม่ำเสมอโดยเล่าว่าคุณแม่จิ๊บต้องนั่งเครื่องบินมาถ่ายละคร มักจะต้องหอบของมาเผื่อเหลือคนอื่นเสมอโดยเจ้าตัวก็ทำตาม และจะคอยนึกถึงแม่ตลอดนั่นเอง สำหรับเรือนพยอม เป็นละครโทรทัศน์แนวระทึกขวัญจากบทประพันธ์ของรอมแพง เจ้าของผลงานบุพเพสันนิวาส คีตโลกา ถูกนำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์ครั้งแรก สถานีโทรทัศน์กองสีทัพบกช่องเจ็ด ผลิตโดยบริษัทป๋าสั่งย่าสอนจำกัดเขียนบทโทรทัศน์โดยเริงใจกำกับแสดงโดยระลึกฤกษ์กัญญาลึก นำแสดงโดยคาเมล่ากิติวัฒน์ ทาวิน เยาวพลกุล กันนาพร พวงทอง ณัชชานวลแจ่ม วาทิตโสภา และนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่ง ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงอังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องเจ็ดสี เริ่มวันจันทร์ที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกศูนย์ เรื่องราวของสองหนุ่มสาวที่มีเหตุให้ต้องผิดใจในอดีตชาติ เขาและเธอได้กลับมาพบกันอีกครั้ง สถานที่แห่งรักเริ่มสานสัมพันธ์ใหม่ แต่กลับต้องเผชิญกับสิ่งลี้ลับที่มีปมในใจจากหญิงสาวที่หมายปองในตัวชายหนุ่มอยู่ ที่ทั้งคู่ต้องทำวิธีทางเพื่อรักษารักครั้งนี้ไว้ไม่ให้เหตุการณ์เดิม แฝงแง่คิดที่ว่าการเสียสละและความเชื่อใจ คือบทพิสูจน์รักแท้แม้ไม่อยากเชื่อ แต่ทุกอย่างก็ทำให้วิกฤตเชื่อว่าหัวใจของเขาและของเธอเป็นกันและกันมาตลอดอดีตชาติ คำสัญญาและสัตย์สาบานที่หัวใจของเขาจะมั่นคงรักตลอดไป เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เขาและเธอได้กลับมาเจอกันใหม่อีกครั้ง หากคราวนี้ไม่มีวันพลัดพรากจากอีกต่อไป ครั้งนี้ก็เกินพอแล้ว เมื่อเธอมีหัวใจของเขาเขาจะปกป้องและรักเธอด้วยหัวใจของเขาทั้งหมด